จับผิดอันไหนคือ AI เราจะไปได้ถึงกี่ด่าน อันนี้ง่ายๆเบเบเลย พรม
ถ้าพี่มี Robux พี่ซื้อปืนมายิงป๊าป๊าตั้งแต่แรกเลยนะ
อันนี้ จริงหรือ AI
AI อยู่ตรงกลางเลย
นี่เหรอ ใช่ไหม อันนี้
ตรงกลางเหมือนเดิม
AI มัน ใช่ไหม
ใช่ ตรงกลางเหมือนเดิม
ก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยใช่ไหมวิ่งมั่วอย่างเดียว
ใช่ อันนี้อันที่สาม
แล้วจะเล่นทำไม
อันนี้อันที่สามเหมือนเดิม นี่สาม มันก็ง่ายเกิน สรรหาทำให้มันง่ายเนาะ
ใช่มันไปถึงกี่ด่าน อันนี้
ไปถึง80คุกกี้อันนี้ของปลอมชัวร์
คุกกี้
น้องหมาอันนี้น่ารักอะ
อือฮึ
AI ทำอะ
หมู
หมู พี่ว่าอันนี้10
อันเดี๋ยวนะ
อันนี้ไหม
อือฮึ
อันนี้
นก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 น่ารัก <laughs> มันก็ไม่ได้ยากไก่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 
น่ารักอ่ะ
chicken banana
กินมันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวปราสาทนี่
ปราสาทพี่รู้เลยอันตรงกลาง อ่ะจบ
นี่ไง
ฟรี
AI แฮมเบอร์
จอยกลุ่มดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์เกอร์นี่
อันนี้พี่รู้เลย
เอาตาย
พี่รู้เลย
อันซ้ายสุดใช่ไหม
อันที่หนึ่ง ใช่ซ้ายสุด
อืม
ตรงกลาง จำได้ไหม
ตุยเย่เลย รอก่อนสิ
โอเค
หึ เดี๋ยวนะ อะไร กระตุกอะไร เดี๋ยว ลาวาลาวา ตายทีเดียว ถึงไหนแล้วพี่ปลาอยู่อูดละ
อยู่อูด เกินพี่ไปแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวป้าป๋ารอแทงน้ำ ฟุ้งฟุ้ง
พุดดิ้ง อูด โอ
22 พี่อยู่เท่าไหร่
้ย มาแล้ว
โอเค อันนี้
ป้าป๋า พี่ได้เกล พี่ได้สปีดมา
เอามาจากไหน
ป้าป๋ากดตรงเนี้ย กดตรงนี้
นี่เหรอ ฟรีเหรอ
ใช่ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็จอยกลุ่ม จอยกลุ่ม นี่
อ๋อเขาลงชุมชน
เขาร่วมชุมชน แล้วก็รอให้เวลาหมด แล้วก็เอา มันจะได้มา
อ๋อ
พี่รู้เลย อันนี้
โอเค รอเวลาหมดใช่ไหม
อันนี้ ใช่
เราไปพร้อมกันสิ
อ่ะน่าจะหมดแล้วดูก่อน
ได้
ไม่หมดแล้ว รับเลย แม่
เหรอ
ได้แล้ว กดตรงนี้
เดี๋ยว อ๋อ
นี่
4 3 2 1 0
อ๋อ 0 อ่ะรับแล้วกด
สปริง
อ่ะได้แล้ว
โอเค อันนี้ไง
นี่ ง่ายขึ้นตรงนี้
ชึบ แมงกะพรุนใช่ใช่ใช่
อันนี้
ต่อไปบ้าน
อันนี้ อันนี้
จิราฟ เดี๋ยว
อุ๊ยอันนี้แยกยากอยู่
อันนี้
อันนี้ อันนี้ตรงกลาง
สนามฟุตบอลใช่ อันนี้
อันนี้
ช้างตรงกลาง
อันนี้
สายใหม่เหรอสายใหม่อันตรงกลาง
อันนี้ไหม
ชนมั่วไม่ได้นะนี่
ฉันว่า
อุ้ย
เกิด
นึกว่าสปริงหาย
ไม่หาย
ฟุ้งฟุ้ง
เฮ้ย
ฟุ้งฟุ้งอันนี้มั้ง
เราอยู่เต่า
เอ้าโอ้โห
เราอยู่พี่อยู่ที่เต่า
แยกไม่ออกได้ไงเนี่ยโดน AI หลอก
พี่อยู่ที่เต่า
สีเธอเถอะนี่ไงพี่ล่ะ
อ่ะตรงกลางตรงกลาง โอเค
โอเค ทานตะวัน
flower
นี่
แป๊บพี่ดูก่อน
โซลาร์เซลล์นี่
โอ้อีกยาวไกล
38นี่ไงเค้ก AI พี่มาเร็วๆป้าป๋ารออยู่
มาแล้วจ้า
ปราสาทไม่ใช่ ปราสาททราย
อันนี้ของแท้ตรงกลาง
ตรงกลางอันนี้เรือนี่ นี่
เหรอ ปึ๊บ
นี่นี่นี่
น้ำพุเหรอ
นี่ฟุ้งฟุ้งนี่ หอ
หอไอเฟล
ไอเฟล อันนี้
โอ้
ปุ๊บนี่
คมแรงๆแบบนี้ของดี
คอมพิวเตอร์ นี่ อันนี้ปุ๊บ
ชนมั่วไม่ได้เลยนะเนี่ยชนมั่วนี่คือเกิดใหม่เลยนะ
ตายนี่ปลาดาวนี่นี่อันนี้นี่ปุ๊บ
อันนั้นเหรอ
เดี๋ยวดูป่าไผ่ป่าไผ่ป่าไผ่ อันไหนอันนี้จริงอันนี้ซ้ายซ้ายนี่ น้ำตกนี่เหมือนออกมาจากเทพนิยาย
เทปนี้ยาย พี่ว่า
มี หล่อๆป้าป๋าว่าอันนี้ไหม นี่อุ้ยตาย พ่อแม่ลูกไม่ใช่ เดี๋ยวนะเอ้า
ตรงกลาง
ทำไมมันกลับมาฟ้าผ่า
ไม่มันอันใหม่อันนี้โคคาโคล่า โคคาโคล่าอาบาซิกัส
นี่ ทะเลทะเลทะเล
ทะเลทะเลพี่ว่าอันซ้ายสุดอะใช่ไหม
ใช่ฟลามิงโก
ฟลามิงโก
อันกลางกลาง
อันนี้
อันกลางสิฟลามิงโกจะไปอยู่ทะเลยังไง อันกลางกลาง
ตรงกลางเหรอ
ใช่ นี่ก็กลาง
อันนี้ก็กลางมี
โอ้โหนี่ดูง่ายเลย อันนี้ก็ดูง่ายชุบ ม้านี่นี่
อันนี้ก็ดูง่าย
นี่ก็กลางเลยนี่ไม่ต้องคิดเลยนี่
อันนี้แยกยากอยู่นะ
ฟุ้งฟุ้งอ่ะ
พี่หมุนสปรินก่อน
ซ้ายไหม
ตาย
ฮะ
อ่ะลองเสียง
ชุบโอ้ยใช่นะฟุ้งฟุ้งนี่ หลุดมาจากเทพนิยาย ต้องเป็นอันนี้แน่ๆ จะฟุ้งฟุ้งนี่ดูง่ายดูง่ายดู
สตรอเบอรี่
ง่าย ขวาใช่ไอ้ซ้ายซ้ายซ้ายอะไรมันจะสวยขนาดนั้น
สวย
บ้านเหรอ นี่นี่นี่
ตัดต่อ ถ้าสวยขนาดนั้นก็ตัดต่อเลยนะ
นี่ โดมเหรอ ขวาใช่ ไหนพี่ ฟุ้งๆหน่อยกลางไหม หรือไง ใช่ นี่เลย
อันนี้ไม่ต้องแยกเลย
เอาโอ้ ทำไมชนกลางไม่ได้ พี่ไปเข้าไหน
พี่เข้าซ้ายสุด
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ซ้ายสุด นี่
ซ้ายสุด
นี่ขวาสุด
ขวาสุด
ข้าวโพดเหรอ นี่นี่
พี่ว่านี้
ใช่
พี่ว่านี้ เออ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆก่อน คิดหน่อยสิ เอ้า โดนัท มันมาดันมา
พี่ว่า ขวาสุดพี่โดนทั้งสองและ ขวาสุดขวาสุด
พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อ
โดนัท
อือฮึ
โดนัทยังไม่รู้
เดี๋ยวปืนเอามาทำอะไรนี่
ปืนเสีย Robux ไม่ต้องไปซื้อ
เหรอ
เสีย Robux
75หมาจิ้งจอก อันนี้แหละ โอ้ย เอาอันกลางเหรอ
ไอ้
ตายไปกี่รอบแล้วนี่ อะไรกับนี่อ่ะ
ไม่รู้
จึม นี่ไง ซ้ายสุด ชึบ อันนี้เสือ
เสืออันนี้ไหมโอเค
โอเค
ถึงแล้ว
เอ้าทำไมมี77
ยังไม่ถึงหรอก อ๋อเป็นการกระโดด
เหรอ
เหี้ยบอย
เรียบร้อย โอ้
ดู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 
ได้อยู่นะได้อยู่นะ เอาอยู่ ขึ้นไปทำอะไรเนี่ย ไปสไลเดอร์ลงมาเหรอ
อืมอืม
มันมีลูก อุ้ย <laughs> ลูกบอลทับหัวตาย
พี่ตายพี่ตาย
โอเค มันก็จบลงไปแล้ว อันนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นปกติใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ฉันเป็น ผู้ควบคุมสวิตช์เกม
มี ออบบี้ด้วย นี่เราจะขึ้นไป ลูกบอล
อันที่เป็นลูกบอลนี่ พวกเราใช้ speed ได้เลยนะ
ก็ใช้ speed อยู่ตอนนี้มีสปริง
นี่
คล่อมมือ ชุบ ผู้คุม มันอันนี้ได้ด้วยเหรอพี่ เปลี่ยนชุดได้ด้วยเหรอ
ก็ใช่ไง ฟรี เครื่องบิน
ไปด้วยไปด้วย
ขึ้นมา
เดี๋ยว อ๋อ ทำไมกระโดดแล้วมันลอยเลยล่ะ
แล้วก็ป้าป๋าถือ gravity coil ไง
อ๋อ
บินยังไงน่ะ ไหน
โอ้ยตุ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 ย
<laughs>
เรียบร้อยไปแล้ว
ให้ตู